ใหญ่นะคะออกงาน ตัวไม่มาแล้วค่ะ ก็อยู่บ้านไหมคะวันนี้ ไปทำสีผมค่ะ ไปทำสีผมยังไม่มานะคะ อยากนั่งกับพื้นนะแต่ว่ามันหมามันรุม ไปเกาหลีกันสองคน ไปกับบ้านพี่พีทค่ะ อีอ้วน อ้วน เอาไม่ใช่ใครวะอ้วน อ้วนมานี่ อ้วนเร็วๆอ้วนทำอะไร อ้วนทำอะไรอ้วนมานี่อ้วนติดสัตว์ใช่ไหมฮะ สวัสดีค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ ก็ว่าไปทำสีผมนะคะใช่ค่ะ เฮ้ยหยุด กล่องมันเห่าแล้ว ลองกองมันเห่าแล้วปานตรงปากเยอะมาก จะนอนพี่จุ๋มอยู่บ้าน บุ๋มค่ะ ควรนอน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  ถ้ามีเพลงมันดับด้วยเนี่ยอีอ้วนเนี่ย นอน นอน สวัสดีค่ะ วันสวัสดีคนก่อน โอ้ย จริงเลย บ้านจุ๋มทุกคนสองหน่ออยู่ในนั้นไม่ถูกกัน กัดกันพี่จุ๋มอยู่อายุเท่าไหร่เลยคะ37แล้วค่ะย่าน38แล้ว37นะคะ เอ้ยใครนี่อีอ้วนเหรออ้วนคนดูจะ5แล้วแล้วอ้วนอ้วนมานี่ก่อน อ้วนดีๆหน่อย อ้วนดีๆอ้วนจะนอนแล้ว อ้วนง่วงแล้วอ้วนอ้วนไม่ไหวแล้ว อ้วนจะนอนลูกเดียวเลย อ้วนค่ะอันนี้ลูกลำไยนี่อ้วน เหมือนแม่มันเลย มันน่ารักสุดไอ้อ้วนเนี่ย ตัวอื่นไม่ไหวหรอก โตไวมากใช่ไหม สวัสดีค่ะ นี่อ้วนเองนะคะน่ารักนะอ้วนอ้วนน่ารักไหมคะทุกคน เข้าใจอยู่รัวๆขอบคุณนะคะอ้วนมองกล้องหน่อย อ้วนมันนิ่งเหมือนแม่มัน ไม่ได้ไปใส่สามหรอกครับจุ๋มไม่ได้ไปค่ะแล้วถ้าพี่จุ๋มไม่ได้มาใครดู มีหลานสองคนค่ะดูอยู่ อ้วนจะหลับแล้ว อ้วนเหมือนแม่มันเลย กินกินแล้วก็นอนกินกินแล้วก็นอน อ้วนง่วงแล้วเหรอ อ้วนมองกล้องหน่อยลูก น้องหมา แปดตัวค่ะห้องเนี้ย กินขี้นะอ้วนรู้ยัง ดำ ใช่ค่ะ เปิดแอร์ให้ตลอดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสลับเปลี่ยนเปิดมี2ตัวค่ะเปลี่ยนสลับ หยุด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  ลำไยอยู่นี่ค่ะ ลำไย หมารักมาก ขอบคุณค่ะที่อ้วนเขาชมว่าน่ารักนะ กี่วันอาบน้ำคะนานค่ะค่อยอาบทีนึง กี่เดือนแล้วพี่จุ๋มอุ้ยขวบหนึ่งแล้วค่ะขวบหน่อยๆแล้ว พรุ่งนี้ออกงาน แล้วยายอาบน้ำหอมยังพรุ่งนี้ค่อยอาบค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบให้ยายเองค่ะจันแบคันหน้า คันหู เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบน้ำให้ลำไยเองค่ะตัวเดียวอาบเองดีกว่าอาบ2-3 รอบเอา ที่ดูแล8ตัว ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อยู่ค่ะ ไปไปมามากับสายสาวนะคะก็เลยไม่ได้อยู่กับหมา ไปไปมามาก็ไม่ได้อยู่กับหมานะคะ ปลาตัวอื่นมาเจิม นี่คะ ตัวอื่นหมายถึงว่าหมาคนอื่นนะคะถ้าหมาคนอื่นยังค่ะ แค่มันอยู่พ่อเอ้ยแม่ลูกพี่น้องมันยังกัดกันเลยจะไปอยู่กับใครได้เนี่ย อีกตัวกัดเนี่ย คือห่วงอาหารกันใช่ไหม พอห่วงอาหารแล้วก็ขู่แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมขู่กันอย่างเงี้ย พอขู่แล้วก็วิ่งใส่กันเลยอย่างเงี้ย จันแบหยุด นนจะขี้นุ่น แล้วขี้นะ แผ่นมีไม่ขี้นะไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยขึ้นแล้วก็ค่อยขี้ทีนี้ขี้ใส่พื้น ไม่ขี้ใส่ผ้านุ่งแล้วก็เหยียบ ยังค่ะ มีหลานมาดูให้ค่ะ2 คน เขาก็จะเที่ยวมาดูตอนเย็นกับตอนเช้านะคะ ทำความสะอาดเช้ากับเย็น แล้วก็ปล่อยให้เขาจน สว่างทีเนี้ย ขี้ได้เห็นไหม ขี้แล้วเนี่ย